ตเถเวกัสสะกัลยาณัง ตเถเวกัสสะปาปกัง ตัสมาสัพพังนะกัลยาณัง สัพพังวาปินะปาปกัง สิ่งเดียวกันนั่นแหละ ดีสำหรับคนหนึ่ง แต่เสียสำหรับอีกคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งใดๆ มิใช่ว่าจะดีไปทั้งหมด และก็มิใช่ว่าจะเสียไปทั้งหมด มองอะไรมองให้เห็นเป็นครูสอน มองไม้ขอน หรือมองคน ถ้าค้นหา มีสิ่งสอนเสมอกันมีปัญญา มองเห็นว่าล้วนมีพิษอนิจจัง มองทุกสุขก็จงมอง จ้องให้ดี มองว่าเป็นอย่างที่เราคิดหวัง หรือเป็นไปตามปัจจัยให้ระวัง อย่าคลุ้มคลั่งจะมองเห็นเป็นธรรมดา ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่กำลังติดตามรับฟังคลื่นสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ FM 88.5 และความถี่ 102.0 เมกะเฮิรตซ์ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้า เช้านี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 12 พฤศจิกายน 2565 แรม 4 ค่ำ เดือน 12 ซึ่งวันนี้ก็ <coughs> ยังอยู่ใน ช่วงเวลาของการ สอบธรรมสนามหลวง สำหรับนักธรรมชั้นโทและชั้นเอก ชั้นโทและชั้นเอก ผ่านมา 2 วันสำหรับการสอบวันแรกวิชากระทู้ วันที่ 2 วิชาธรรมะ วันนี้ก็เป็นอนุพุทธประวัติพุทธานุพุทธประวัติ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และบุคคลที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า อนุพุทธะก็คือผู้ ตรัสรู้ตาม เหมือนบทสวดที่เราเคย ได้ยินได้ฟัง สวดมนต์แปลของท่านอาจารย์พุทธทาส ท่านแปลว่าคู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้8บุรุษ หรือ8จำพวก ก็คือ โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล อนาคา สกทาคามิมรรคสกทาคามิผล อนาคามิมรรคอนาคามิผล อรหัตมรรคอรหัตผล นี่คือคู่บุรุษสี่คู่ คือพระอริยบุคคล คำว่าอนุชนก็คือ คนรุ่นหลังนั่นเอง คนรุ่นหลังคนที่ ตามมาภายหลัง โบราณว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด <laughs> นะเขาว่าอย่างนั้น แต่ปัจจุบันเห็นตามข่าวตามโลกโซเชียล สุนัขพันธุ์อะไรพิษบูลกัดเด็ก เสียชีวิตไปหลายคนหรือว่า เจ้าของเองก็โดนกัด จริงๆคำว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดนี่ เป็น สุภาษิตคำพังเพย ในความหมาย แท้จริงก็หมายถึงว่า เดินตามหลังผู้ที่มีประสบการณ์ คนที่ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็คือ เห็นอะไรมาก่อน เราก็เลยไม่ผิดพลาดเหมือนกับท่าน หรือว่าอะไรที่ท่านทำได้ดี เป็นสิ่งที่ควรจะเอาเยี่ยงอย่าง ก็ตามหลังผู้ใหญ่ นะ ในที่นี้อนุชนก็คือคน รุ่นหลังหรืออนุพุทธะคือตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้า รู้ธรรมะนั่นเอง อย่างพระพุทธองค์บัญญัติธรรมเอาไว้นี่มากมาย <coughs> คำหนึ่งที่เรียกว่าอนุบัญญัติก็คือบัญญัติเพิ่มเติม นี่ก็ต้องศึกษา จริงๆแล้ว อย่างที่เคยกล่าวไว้ หลายตอนแล้วที่บอกว่า เวลาพระพุทธเจ้าบัญญัติวินัย ไม่ได้บัญญัติตั้งเอาไว้ก่อนแรกเริ่มเดิมทีไม่ได้บัญญัติตั้งเอาไว้ แต่ต้องให้เกิดเหตุขึ้นก่อนจึงจะบัญญัติวินัย นี่เรียกว่า เวลาบัญญัติเรียกว่ามูลบัญญัติ มูลบัญญัติ ก็คือเกิดเรื่องขึ้นแล้ว บัญญัติเพิ่มเติม ก็เรียกว่าอนุบัญญัติ อนุบัญญัติเช่นยกตัวอย่างว่า ในสิกขาบทข้อที่3 ภิกษุแกล้ง ก็คือจงใจนะไม่ใช่ว่า ไม่ตั้งใจคำว่าแกล้งเป็นสำนวนของวินัย ภิกษุแกล้งจงใจฆ่ามนุษย์ให้ตาย ก็ต้องอาบัติปาราชิก คือขาดจากความเป็นพระ ถ้า จงใจฆ่าคนขาดจากความเป็นพระ ก็มีเรื่องเล่าว่า ในสมัยพุทธกาลนี่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ป่ามหาวัน พระพุทธองค์ทรง เทศนาเรื่องอสุภะ ก็คือความไม่สวยไม่งามของร่างกาย ให้เห็นโทษของร่างกายต่างๆนานา แล้ว ก็ แนะนำ ให้ภิกษุทั้งหลายได้ไปพิจารณาโทษของร่างกายเป็นอสุภกรรมฐาน แล้วพระองค์ก็ <coughs> ตรัสว่าจะ หลีกเร้นแต่พระองค์เดียวประมาณ กึ่งเดือนหรือครึ่งเดือน คล้ายๆว่าเก็บตัวเข้ากรรมฐานอย่างนั้นแหละนะพระพุทธเจ้าขอหลีกเร้น คนที่ผู้ที่จะไปพบพระพุทธเจ้าได้ก็คือภิกษุที่นำอาหารไปถวายเพียงรูปเดียว จากนั้น ภิกษุทั้งหลายก็ได้พากันเจริญอสุภภาวนาพิจารณาร่างกาย เห็นว่าไม่งาม เปรียบเสมือนว่า หนุ่มสาวที่รักสวยรักงามชอบการแต่งตัว อาบน้ำประแป้งอย่าง ดีแล้ว ถ้าเกิดว่ามี ของเน่าๆเหม็นๆก็ไม่อยากจะไปสัมผัสไม่อยากถูกต้องไม่อยากเข้าใกล้ นะ เหมือนซาก งูเน่าหนูเน่าซากศพซากหมาเน่าอะไรต่างๆไม่อยากเข้าใกล้ ก็พิจารณาไปพิจารณามาบ่อยๆจน เกิดรังเกียจร่างกายของตนขึ้นมา ถึงขั้นที่บอกว่า ในครั้งนั้นนะท่านผู้ฟัง พระภิกษุถึงขั้นที่ขนาดว่าเบื่อหน่ายร่างกายจนฆ่าตัวตายก็มี หรือว่าช่วยกัน ขอให้เพื่อนภิกษุด้วยกันฆ่าก็มี ทีนี้พอ หนักเข้าหนักเข้านี่ รู้สึกว่ามันจะทำไม่สะดวกแล้วเพราะ พระไม่มี อาวุธไม่มีมีดอะไรมากมาย ก็เลยไปหาคนคนหนึ่งแกชื่อว่านายมิกลันติกะ นายมิกลันติกะก็คือคนที่อยู่วัด ไม่ใช่พระ นายมิกลันติกะนี่อยู่วัดแต่ไม่ใช่พระแต่งตัวเหมือนนักบวช แล้ว นายคนนี้ก็ ยินดีแต่ว่า ขอค่าจ้างในการฆ่าก็คือขอบาตรกับจีวร อาจจะ เอาไปขายต่อหรือยังไงไม่ทราบนะอาจจะเอาไปแลกเป็นสิ่งของอย่างอื่นนะ เพราะว่า บาตรกับจีวรก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดของภิกษุแล้วทรัพย์สมบัติอื่นไม่มี นะ นายมิกลันติกาก็เลยรับจ้างฆ่าภิกษุทุกวัน ตั้งแต่1รูป2รูป3รูป ไปจนถึง60รูป นานใช้เวลา2อาทิตย์หรือครึ่งเดือน จากนั้นพระพุทธเจ้าก็ได้เสด็จกลับมาอย่างที่พระองค์ตรัสเอาไว้ตอนต้นว่าจะหลีกเร้นครึ่งเดือน จริงๆพระพุทธเจ้ารู้แล้วนะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแต่พระองค์ยังไม่ตรัสพูดอะไร พอมาถึงก็เรียกประชุมสงฆ์ แล้วสอน เรื่องอานาปานสติ อานาปานสติหมายถึงการกำหนดทำในใจด้วยสมาธิ กำหนดลมหายใจเข้าออก สอน แล้วจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ ตรัสถึงเรื่องนี้ ที่ภิกษุฆ่าตัวตายแล้วก็ ให้คนอื่นมาฆ่า บอกว่าทำอย่างนั้นไม่ถูกไม่ใช่วิสัยของสมณะหรือนักบวช ฆ่าคนหรือว่าฆ่าผู้อื่นนี่ผิด ภิกษุใดนี่ต้องปรับอาบัติปาราชิกคือขาดจากความเป็นพระ นี่ก็คือ ต้นเรื่องที่ทำให้มีการบัญญัติ ห้ามภิกษุฆ่ามนุษย์ ต่อมาเนี่ยที่บอกว่าอนุบัญญัติมันเกิดขึ้นอย่างไรมันเกิดขึ้นภายหลัง คราวหนึ่งนี่มีอุบาสกคนหนึ่งแกเจ็บป่วย แล้วภิกษุกลุ่ม6คนก็เรียกว่าฉัพพัคคี ภิกษุ6คนเนี่ยภิกษุ6รูปขอไป เรียกเป็นรูปภิกษุ6รูปนี้ที่จับกลุ่มกันไปไหนมาไหนไปเป็นพรรคพวกกันไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกัน6ท่านนี้6รูปนี้ ก็ไป ชอบภรรยาของอุบาสกคนนั้น เข้าใจว่าภรรยาของอุบาสกคนนั้นคงจะหน้าตาดีมั้ง ภิกษุ6รูปนี้ก็เลยพูดพรรณนาความดีถึงความตาย ก็คือพูดว่าถ้าตายแล้วได้ไปสวรรค์ได้ไปดี นะเป็นอานิสงส์อะไรต่างๆมากมาย การอยู่ในโลกนี้เป็นทุกข์อย่าทนอยู่เลยตายดีกว่า ย้อนให้เพื่อนตาย แล้ววิธีการ ทำให้ตายเร็วทำยังไงรู้ไหมท่านผู้ฟัง ก็แนะนำ ให้ อุบาสกที่กำลังป่วยอยู่นี่ ให้กินของแสลงเข้าไป แล้ว ปรากฏว่า พออุบาสกคนนี้กินของแสลงเข้าไปโรคที่เป็นอยู่ก็กำเริบขึ้น จากนั้นก็ ตาย ภรรยาของอุบาสกนั้น ก็รู้ว่าเป็นการจงใจอยากให้สามีของนางตาย จึงตำหนิติเตียนพวกภิกษุเหล่านั้น มากมายเลยว่าเอ๊ะทำไม เป็นนักบวชถึงมาพรรณนาคุณถึงความตายแล้วแนะนำให้ คนป่วยกินของแสลงจนถึงกับเสียชีวิต เรื่อง ทราบไปถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงเรียกประชุมสงฆ์ ได้ไต่ถาม สอบความเป็นจริง แล้วทรง ตำหนิภิกษุพวกนั้น แล้วบัญญัติเพิ่มเติมว่า การที่พระภิกษุพรรณนาคุณถึงความตาย หมายถึงว่า ไปพูดไปบอกไปเทศไปสอนโยมว่าตายแล้วดีได้อย่างโน้นอย่างนี้ นะ แล้วก็ชักชวนหรือว่า ทำให้เขาตายอย่างจริงๆก็ต้องอาบัติปาราชิกด้วย อีกข้อหนึ่งท่านผู้ฟัง อีกข้อหนึ่งที่เพิ่มเติมก็คือ สมมุติ <coughs> มีผู้หญิงตั้งท้องตั้งครรภ์ แล้ว จะทำแท้ง มาขอคำแนะนำจากภิกษุ ภิกษุแนะนำไม่ไปทำแท้งก็เท่ากับว่าฆ่าเด็ก อย่างนี้ก็ต้องอาบัติเหมือนกัน นี่คือเรียกว่าอนุบัญญัติ คำว่าฆ่าเนี่ยมันมีความหมายอย่างไร หลายชื่อนะที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าหมายถึงการฆ่า อย่างแรกเรียกว่าประหาร คำว่าประหารในภาษาของพระพุทธองค์ไม่ใช่ เหมือนที่เราเห็น ในประวัติศาสตร์ของคนไทยสมัยก่อนที่ นำนักโทษไปนั่งกับเสาหลักประดมมือใส่ดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็มี เพชฌฆาตรำดาบแล้วฟันคออย่างนั้น อันนั้นก็ประหารเหมือนกันแต่ว่าคนละความหมายกัน ประหารในที่นี้หมายถึงว่า การ ฟันแทงและตีด้วยนะรวมถึงการตีด้วยนะ หรือบางครั้งใช้มือนี่พระพุทธเจ้าก็เรียกว่าดุจประหาร นะนี่อันนี้รวมไปถึงการ ตี ด้วยมือด้วย ประการที่สองฆ่าด้วยวิธีการ เรียกว่าซัด ปัจจุบันก็เหมือนกับการยิง การพุ่ง ต่างประเทศนี่ รู้สึกว่า ถ้าคนทำความผิดเขาจะนำไปผูกมัดกับเสาหลักแล้วก็ ให้ชาวบ้านนี่เอาก้อนหินคนละก้อนในอินเดียเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่นะ ถ้าเกิดว่า ใครทำความผิดที่สังคมเขารับไม่ได้ ก็ จะถูกไปผูกมัดกับเสาแล้วก็โดน เขวี้ยงหรือซัดกับก้อนหินจนตายเลย นี่ก็จัดเป็นประหารเหมือนกัน ต่อมาใช้วิธีการวาง เหมือนกับวางกับดักอย่างนั้น วางขวากหนามขวางของมีคมเอาไว้ เหมือน ถ้าปัจจุบันถ้าเป็นรถก็เรียกว่า วางตะปูเรือใบ หรือขุดหลุมแล้วก็เอาหอกเอาของมีคม วางเอาไว้พอตกลงไปก็โดนเสียบโดนแทงตาย แม้กระทั่งว่าการวางยาพิษนี่จัดว่าเป็นการวางฆ่าด้วยการวาง หรือการฆ่าด้วยวิชา อันนี้เราคงเคยได้ยินนะ คนที่มีวิชาอาคมเรียกว่าวิชาทางไสยศาสตร์ไสยเวท ก็ทำให้คนตายได้เหมือนกันนะ เรื่องนี้นี่ บางคนที่ มีประสบการณ์ตรงเขาอาจจะเชื่อ อย่าง ควนขนุนนี่มีพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่ท่านพอมีวิชาในด้านนี้ก็คือ ท่านอาจารย์พระครูอินทศีลคุณ เจ้าวาดวัดประดู่เรียง แต่ไม่ใช่ว่าท่านมีวิชาที่จะ ไปฆ่าคนอย่างนั้นหมายถึงว่า ท่านสามารถแก้ คุณไสยได้นะเขาเชื่ออย่างนั้นนะ เพราะว่ามีหลายรายแล้วมาติดต่อขอเบอร์โทรแล้วก็ไป ทำการรักษากับท่านอาตมาก็ถามเหมือนกันว่าเป็นไงบ้าง คนป่วยหรือว่าคนที่โดนของไปทำหายไหม โดยมาก 90% นั้นก็บอกว่าหายนะ อันนี้อาตมาไม่ได้ <laughs> สนับสนุนส่งเสริมท่านพระครูอินทศีลคุณวัดประดู่เรียงว่า ให้ไปใช้บริการให้ ไปเชื่ออย่างนั้นแต่ว่า เนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องของ เวทมนต์คาถาอะไรนี่ มันมีมานานแล้ว ว่า คนสามารถฆ่าคนได้ด้วย เวทมนต์หรือว่าเราเคยได้ยินเรื่องเล่าใช่ไหม ทำของใส่ของเขมรใช่ไหมเสกหนังควาย อะไรต่างๆพวกนั้นนะ มัน เนี่ยมันมีมานานแล้ว หรือการฆ่าด้วยกำลังไฟฟ้าการช็อต เหมือนคนที่ ไปช็อตปลาในหนองน้ำ อันนี้เรื่อง การช็อตปลานี่อยากจะฝากท่านผู้ฟังไว้ เป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่ง เวรกรรมมันตามวัยมันมีแรงมีจริงๆนะ เราจะเห็นได้ว่า คนที่เสียชีวิตเพราะไปช็อตปลานี่ มีบ่อยเหมือนกันนะ คือจะไปเอาชีวิตปลาด้วยการช็อตแต่ว่าเกิดไฟฟ้าลัดวงจรโดนช็อตเองเสียชีวิตคาหนองน้ำนี่หลายรายแล้ว เนี่ย การ ฆ่าด้วยไฟฟ้า แล้ว การฆ่าด้วย ฤทธิ์ บางคนนี่ มีตบะกล้า มองตาแล้วคนอื่น เสียชีวิตก็มี <coughs> บางคนที่น่ากลัว อันนี้เอาง่ายๆญาติโยมลองดูก็ได้ อย่างเด็กเห็น ผู้ใหญ่บางคนที่น่าดุน่ากลัวนี่เด็กร้องเลยนะ <laughs> อันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆเด็กร้องเด็กตกใจเด็กกลัว เนี่ยคนที่มีดวงตาเป็นอาวุธก็มี เรียกว่านายนาพิฆาต ฆ่าคนได้ด้วยสายตา หรือสัตว์บางชนิด เช่นงูเนี่ย งูเห่าพ่นพิษ ก็เรียกว่าฆ่าด้วยฤทธิ์เหมือนกันนะเปรียบเสมือนการฆ่าด้วยฤทธิ์ หรือปล่อยงูให้กัดนี่เรียกว่าเหมือนฆ่าด้วยฤทธิ์พิษงู ฆ่าด้วยสัตราวุธอันนี้ไม่ต้องอธิบาย แล้วประการต่อมาฆ่าคือ <coughs> การพรรณนาคุณถึงความตายนี่จัดว่าเป็นการ ฆ่าเหมือนกัน นี่คือลักษณะ ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเอาไว้เรียกว่า วินัย ที่เกี่ยวกับเรื่องของพระ แต่การสอนหรือแสดงธรรมของพระพุทธองค์นี่ ก็จะมีหลักอยู่ ว่า ก่อนที่คนเราจะเข้าหาธรรมะได้นี่ต้องเปิดใจก่อน นะ แล้วสิ่งที่เปิดใจได้ง่าย สำหรับมนุษย์สามัญทั่วไปก็คือ รู้จักการให้ คือทานนั่นเอง นะ พอรู้จักการให้เราก็จะสามารถที่จะ รักษาศีลได้ ศีลก็คือการควบคุมกายวาจา พอรักษาศีล อานิสงส์มันก็จะเกิด เป็น สักขะสวรรค์ คือความสบายอกสบายใจละจากโลกนี้ ไปก็ได้ เสวยทิพยะ คือ ความเป็นทิพย์บนสวรรค์ แล้วพระองค์ก็สอนเรื่องของ โทษ ของกาม ว่าแม้จะได้เสวยสุขเป็นทิพย์แล้ว อยู่สะดวกสบายทุกอย่างแต่ มันก็มีโทษของมันอยู่ เอาลองพิจารณาง่ายๆ ถ้าเรามีอะไรดีๆ ที่เป็นความสุข ถ้าเกิดว่าของเหล่านั้นหรือบุคคลเหล่านั้นพลัดพรากจากไป ความทุกข์เกิดทันที แล้วเกิดมากด้วยนะ <laughs> เกิดมากด้วย เอาหรือให้เห็นตัวอย่างชัด เคยยกตัวอย่างแล้วเรื่องนี้ สมมติเราเดินทางไปพกเงินไป20 บาท อีกคนหนึ่งพกเงินไป500 บาทสองคนนี้ทำเงินหล่นเหมือนกัน ถามว่าคนทำหล่น20 บาทกับคนทำเงินหาย500 บาท ใครจะเสียดายมากกว่ากัน เนี่ยลักษณะของ กามาทีนวะถึงแม้ว่ามันจะสะดวกสบายประณีตแต่ว่ามันก็มีโทษ พระองค์จึงสอน ข้อต่อไปว่า เนกขัมมานิสังสกถาก็คือ การ ได้อานิสงส์จากการออกจากกาบ ก็ฝึกให้ ลดละเลิก ในสิ่งที่ บำรุงบำเรอทาง อายตนะหรือกามคุณห้ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เหล่านี้ ถ้าลดได้ เบาบางก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นเท่านั้น นี่คือ ลักษณะที่พระพุทธเจ้าใช้ ในการสอนคนให้ยกระดับจิตขึ้นไป เพราะว่า ใน แต่ละวัน หรือว่า ในทุกหน้าที่ของคนเรานี่ก็จะมีบุคคลอื่นมาเกี่ยวข้อง เราก็เลยต้องปฏิบัติให้เหมาะสม ในทางพระก็เหมือนกัน ทางพระเรานี่บุคคลที่มาเกี่ยวข้อง <coughs> นอกจากภิกษุด้วยกันหรือว่าครั้งพุทธกาลมีภิกษุณี ก็จะมีบุคคลที่เรียกว่าอนุปสัมบัน อนุปสัมบันบุคคล ก็คือบุคคลที่ไม่ใช่พระไม่ใช่ภิกษุณีได้แก่ คฤหัสถ์ญาติโยม แล้วก็สามเณรสามเณรี นี่คือ อนุปสัมบัน อนุปสัมบันบุคคลที่มา เกี่ยวข้องกับ พระภิกษุหรือเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา ซึ่ง บางคนบางท่านก็ พูดง่ายเข้าใจง่ายสอนง่าย แต่บางคนบางท่านก็พูดยากเข้าใจยากสอนยาก แต่ทีนี้ พระพุทธเจ้าก็ตรัสเอาไว้เหมือนกัน ว่า เหตุให้เป็นคน พูดยากสอนยากนี่มันมีเหตุ อย่างที่ท่านเคยเล่าหรือตรัสว่า ในอนุมานสูตร ที่ พระมหาโมคคัลลานะนี้ได้นำไป สอนลูกศิษย์ของท่าน ว่าทำที่ให้เป็นคนว่ายากสอนยากนี้เพราะอะไร เพราะ ประการแรกนี่ปรารถนาลามก ก็ว่าปรารถนาลามกนี่หมายถึงเช่นอยากได้ลาภสักการะก็มีการประจบคฤหัสถ์หรือยอมตัวรับใช้ ทำนู่นทำนี่เพื่อให้ได้มา ไม่ว่าจะเป็น สิ่งของหรือว่า ชื่อเสียงอะไรต่างๆประการต่อมาเรียกว่ายกตนข่มผู้อื่น เนี่ยคนที่ยกตนข่มผู้อื่นก็ จะเป็นคนว่ายากสอนยาก มักโกรธ ผูกโกรธเอาไว้ แล้วจากนั้นก็มีการระแวง <laughs> เป็นคนขี้ระแวงนี่ก็ว่ายากสอนยาก ชอบด่าคำหยาบๆคายๆหรือบางครั้ง ถ้าเกิดว่าทำผิด ก็มีภิกษุมาโจทย์มาทวงมาท้วง ก็จะโต้เถียง หรือถึงขั้นข่มขู่ก้าวร้าว ผู้โจทก์ท้วง หนักเข้าก็คือปลักปลำโจทก์ไปด้วยเลย พอมีการสอบสวนทวนความ ก็มักจะพูดจากลบเกลื่อน หรือตอบคำถามด้วยความไม่พอใจ หรือว่า ลบหลู่ตีเสมอคุณของ ผู้มีคุณธรรม มีความริษยาโอ้อวดมายา แข็งกระด้าง แล้ว ประการสุดท้ายก็คือจะเป็นคนที่มีทิฏฐิมานะ ถือความเห็นของตนเป็นใหญ่ อย่างนี้เป็นลักษณะของคนที่ ว่ายากสอนยากในทางธรรมวินัย ใน อนุมานสูตร ใน อนุพุทธประวัตินี้มัน มีพระภิกษุอยู่รูปหนึ่งท่านผู้ฟัง พระภิกษุรูปนี้นี่ความจริง ท่านก็มีโอกาสได้รับใช้หรืออุปถัมภ์พระพุทธเจ้าเหมือนกันนะตามประวัติก็คือท่านพระเมฆิยะ ท่านพระเมฆิยะนี่ มีโอกาสแล้วแต่ว่า ท่านทิ้งหมายถึงว่าทิ้งโอกาสที่จะ อยู่อุปถากพระพุทธเจ้าหรือจะเรียกว่า ไม่ใช่บารมีของท่านก็ได้ในการเป็นพุทธอุปถากเพราะต่อมาพระอานนท์เป็นผู้ที่รับภาระธุระในส่วนนี้ แต่ว่าท่านพระเมฆยะนี่ก็มีบทบาทเหมือนกันเหตุที่ท่านละทิ้งพระพุทธเจ้าไปเพราะว่า ท่านต้องการจะบำเพ็ญให้บรรลุอรหัตผล ก็เลย ละทิ้งพระพุทธเจ้าในคราวครั้งนั้น เพราะว่า ท่านยังไงอ่ะคือท่านต้องการบรรลุอ่ะพูดง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า พระพุทธเจ้าก็ทรงเมตตานะ ทรงเมตตาก็ก่อนที่ ท่านพระเมฆยะจะจากไปพระพุทธเจ้าก็สอนวิธีระงับวิตก3ประการ ให้ท่านตั้งอยู่ในคุณธรรม เช่นการมีเพื่อนที่ดี คบคนดีกัลยาณมิตร สำรวมในพระปาติโมกข์ เป็นผู้มีวาจาสุภาษิตคือพูดดี มีความเพียร ที่จะละอกุศลธรรม และก็มีปัญญา เนี่ย5ข้อ พระพุทธเจ้าตรัสให้ตั้งอยู่ในคุณธรรม5ข้อนี้ก่อน แล้วเพิ่มอีก5ข้อก็คือ ฝึกอสุภะ ฝึกอสุภะคือเห็นความไม่สวยไม่งามของร่างกายเพื่อละราคะหรือความกำหนัด แล้วเจริญเมตตา เจริญเมตตาเพื่อละความพยาบาท เจริญอานาปานสติ อานาปานสตินี้สามารถตัดความวิตกกังวลได้นะ ตัดความวิตกกังวลได้ อนิจจสัญญา ถอนอัสมิมานะ คือความถือตัว อย่างที่ท่านอาจารย์พุทธทาสใช้คำว่า ตัวกูของกูนี่แหละเนี่ย อนิจจสัญญาหมายถึงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ความไม่เที่ยงของสังขาร ก็จะสามารถคลายความยึดถือ ในอัตตาตัวตนลงได้ ท่านพระมิคยะก็ได้ นำไปปฏิบัติทุกประการ แล้วในที่สุด ท่านก็ บรรลุอรหัตผล จะเห็นได้ว่า คุณธรรมแต่ละข้อ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนท่านพระเมฆยะนี่ เป็นคุณธรรมที่ จะว่าทำยากก็ยากนะ แต่ถ้าเกิดว่าตั้งใจนี่ ท่านพระเมฆยะ ตอนแรกท่านไม่สามารถบรรลุ ได้เลย แต่ว่าท่าน ได้รับข้อหนึ่งที่พระเจ้า <laughs> ฝากไปในตอนต้นก็คือว่า มีความเพียรเพื่อละอกุศลธรรม อันนี้ญาติโยมก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้ สมมติว่าในหน้าที่การงานในชีวิตประจำวันของเราเกิดท้อแท้ท้อถอยขึ้นมา แต่ถ้าเราตั้งไว้ในจิตว่าต้องมีความเพียร ในการละอกุศลธรรม ปัญหาอุปสรรคต่างๆแม้จะยาก เราก็พร้อมที่จะต่อสู้และฝ่าฟันไป จนในที่สุด ก็สามารถที่จะ ประสบความสำเร็จได้ แม้ว่าเราไม่ได้ตั้งความหวังว่าจะต้อง เป็นอริยบุคคล บรรลุมรรคผลนิพพานขั้นนู้นขั้นนี้ แต่ถ้าตั้งใจดีทำดีที่สุด แน่นอนว่า ผลของความดีก็จะ เกิดขึ้นจากการกระทำ ไม่มากก็น้อยแหละ ก็ต้อง เกิดขึ้นอย่างแน่นอน เนี่ยก็ ขอเป็นกำลังใจให้เราท่านทั้งหลาย ดำรงอยู่ใน คุณงามความดี และก็เจริญ รอยตามพระธรรมคำสั่งสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ ยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อทำได้อย่างนี้ ชีวิตของเราก็จะ มีแต่ความสุขความเจริญ เลื่อนชั้นภพภูมิจาก ปุถุชนคนหนาด้วยกิเลส ก็เป็น กัลยาณชน หรือคนดีแล้วเมื่อบารมีเต็มเปี่ยมความดีเต็มที่ ก็จะถึงขั้นอริยชน ไม่ว่าอนาคตการสัก กี่วันกี่เดือนกี่ปีหรือกี่ชาติ แต่ต้องได้ผลดีแน่นอนเพราะเหมือนกับว่า เรามาถูกทิศถูกทางแล้วที่เกิดมาเป็นชาวพุทธพบพระพุทธศาสนาดำรงมั่นอยู่ในคุณงามความดีหรือว่าศรัทธาใน คุณของพระรัตนตรัย วันนี้เวลาหมดแล้วก็ขออนุโมทนาบุญ กับการติดตามรับฟังของท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกประการ พบกันใหม่อีกครั้งวันพรุ่งนี้เจริญพร ตเถเวกัสสะกัลยาณัง ตเถเวกัสสะปาปกัง ตัสมาสัพพังนะกัลยาณัง สัพพังวาปินะปาปกัง สิ่งเดียวกันนั่นแหละ ดีสำหรับคนหนึ่ง แต่เสียสำหรับอีกคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นสิ่งใดๆ มิใช่ว่าจะดีไปทั้งหมด และก็มิใช่ว่าจะเสียไปทั้งหมด มองอะไรมองให้เห็นเป็นครูสอน